วันนี้นะครับเราปล่อยรถทั้งหมดนะฮะสิบเอ็ด คันครับ สวัสดีครับพบกับผมนะฮะชาติ โรจนะนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่าเรามีปล่อยรถกันทั้งหมดกี่คันนะฮะและเซลล์กี่ท่านนะครับผมติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับน้องไต
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาติ
ครับผมวันนี้ได้ข่าวว่าปล่อยรถเหรอครับ
ใช่ครับพี่วันนี้มีปล่อยรถสองคันเลย ออกง่ายพี่เพราะว่าเงื่อนไขที่เนี่ยดีลูกค้ามาประวัติเป็นแบบไหนก็ออกได้หมดเลยครับเอารถแค่หนึ่งร้อยบาทด้วย ด้วยเราเป็นเต็นท์เบอร์หนึ่งของภาคกลางอยู่แล้วครับพี่ความเป็นเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยทำให้มีเงื่อนไขดีๆจากไฟแนนซ์มานะครับผมลูกค้าประวัติเป็นแบบไหนมาประวัติเป็นยังไงสามารถออกได้หมดครับพี่
อ่าครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะพี่ชา
ครับผมวันนี้มีปล่อยรถไหมครับ
มีค่ะ
มีปล่อยรถด้วย
ใช่ วันนี้โบจะไปส่งซิตี้ที่สมุทรสงครามค่ะ ลูกค้ามาเซ็นวันเดียวอนุมัติเลยพร้อมรับรถเลยค่ะ นี่ใช้เงินเพียงหนึ่งร้อยบาท
ใช้เงินร้อยเดียว
ใช่
สุดยอดครับผม สวัสดีครับตัวเล็ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาติ
วันนี้มีปล่อยรถเหรอครับ
ใช่ค่ะของหนูมีปล่อยรถสองคันเลยนะคะ เป็นอ่าคันนี้เลยนะคะมิซูบิชิมิราจกับคันนู้นเลย
ครับ
Honda Civic เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าอายุงานแค่ ห้า เดือน วันเดียวอนุมัติเลย
สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มีปล่อยรถไหมครับ
มีค่ะ มีปล่อยสองคันนะคะ เป็นรีโวแล้วก็อีซูซุค่ะ
แล้วลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
อ๋อ อันนี้ลูกค้ากำลังมาทำสัญญาใหม่ค่ะ เซลแนนนี่มีเซ็นมีปล่อยทุกวันนะคะ
สวัสดีครับน้องอ้อม
อ้าวสวัสดี สวัสดีค่ะพี่ชา
ครับผมวันนี้มีปล่อยรถไหมครับ
วันนี้มีค่ะปล่อยไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็เป็น Mitsubishi Mirage พรุ่งนี้นะคะ มีปล่อยรถอีกนะคะ เป็น เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ท็อปสุดด้วย
สวัสดีครับติ๊กกี้
สวัสดีค่ะพี่ชา สวัสดีค่ะพี่ชา
ครับผมวันนี้มีปล่อยรถไหมครับ
วันนี้มีค่ะมีสองคันเลย จบเลยที่ร้อยเดียว ผ่อนตอนแรกแค่สามพันบาท เซ็นสัญญาปุ๊บอนุมัติเลย วันเดียวพี่ได้รถได้รถใช้เลยอะค่ะ
ถ่ายเลยพี่
ถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อ
สวัสดีครับน้องเตย
สวัสดีค่ะพี่ชาตินะคะ
ครับผมวันนี้มีปล่อยรถไหมครับ
วันนี้มีปล่อยไปแล้วหนึ่งคันค่ะพี่จริงๆปล่อยสามคัน แต่ว่าปล่อยไปแค่คันเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสองคันปล่อยพรุ่งนี้นะคะพี่ใช้เงินออกรถร้อยเดียวจบเลยเนี่ยพี่ผ่อนแค่สามพันเท่านั้นเองนะในช่วงปีแรกอะใครยังไม่รู้ต้องรีบมานะใกล้จะหมดแล้วด้วยโปรเนี้ย
เป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่รับชมไปนะฮะกับเซลล์ของเรานะฮะทั้งเจ็ดท่านนะครับผมกับวันนี้นะฮะที่เราปล่อยรถทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดคันด้วยกันนะครับถามว่าทำไมถึงปล่อยรถกันเยอะขนาดนี้ใช่ไหมฮะง่ายๆครับเพราะว่าที่เรานะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทผ่อน สามพัน นะฮะโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดแบบนี้คุณอยากได้ต้องรีบติดต่อเข้ามานะครับติดต่อยังไงนะครับผม inbox เข้ามานะฮะส่งข้อความหาเรานะครับผมทุกเพจนะครับเรามีนะทีมงานฝ่ายขายและแอดมินเนี่ยคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับคุณอยากได้รถดีมีบริการหลังการขายนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยที่เรานะครับ บี เอ็ม Motor Group และโรจนะออโต้คาร์ทุกสาขานะฮะยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมชาติโรจนะนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ